เลิกยิงโฆษณา Facebook ด้วยมือถือเถอะครับ และขอร้องเลยนะฮะ เลิกยิงโฆษณา Facebook ครับ ด้วยการกดโปรโมทครับ หน้า Facebook Fanpage แบบนี้เสียทีครับ หรือแม้กระทั่งครับ หลายๆคนนะฮะ แอบจะออกแนวมักง่ายครับ ในการซื้อโฆษณา Facebook ครับ สร้างแฟนเพจแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บนะฮะ แล้วก็กดโพสต์ลงไปยังหน้าแฟนเพจเลย แล้วกด Boost Post ฮะ ยกตัวอย่างนะฮะ อย่างเช่นเรามาที่โพสต์นี้นะครับ แล้วเราก็ทำการนะโพสต์คอนเทนต์ลงไปแล้วกด Boost Post ตรงนี้เลยนะฮะ หรือว่ากด Boost โฆษณานะครับโปรโมทโพสต์ตรงนี้ดันโฆษณาออกไปเลยฮะ เลิกทำวิธีนี้เถอะครับ ถ้าคุณอยากประหยัดเงินค่าโฆษณา Facebook มากกว่านี้ และอยากได้ผลลัพธ์ในการซื้อโฆษณา Facebook มากกว่านี้ครับ และวิธีที่ผมจะมาสอนในวันนี้นะฮะ เป็นวิธีการที่เบสิกแล้วง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่หลายๆคนครับ ที่สามารถเริ่มต้นทำได้เลย แล้วก็สามารถเซตโฆษณาได้อย่างแม่นยำตั้งแต่แรกเลยนั่นเองครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการซื้อโฆษณา Facebook เนี่ยครับ เป็นการซื้อโฆษณาแบบโฟกัสครับจำคำนี้นะฮะ การซื้อโฆษณา Facebook เราต้องซื้อโฆษณาแบบโฟกัสครับ ต้องยิงให้แม่น ยิงให้โดนเหมือนยิง sniper เนี่ยฮะ ต้องยิงนกให้เป็นนกอะ่ะนึกออกปะยิงต้องแม่นยำชัดเจนตามกลุ่มเป้าหมายครับ ลักษณะของการยิงโฆษณา Facebook เนี่ย เราไม่ควรจะ boost post ด้วยนะฮะ โปรโมทโพสต์หน้าแฟนเพจตรงๆเลย หรือแม้กระทั่งใช้มือถือนะฮะในการออก ad โฆษณาแบบเนี้ยไปแบบตรงๆ ซึ่งมันเป็นการยิงเพื่อกระจายโฆษณาเกินไปทำให้เราเหมือนเป็นมูลนิธินะจ่ายเงินให้กับ Facebook รวยขึ้นทุกวันทุกวันนะ แต่เราก็ไม่ได้ออเดอร์ เราก็ไม่มียอดขายใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นเลยนะฮะ มีใครเป็นแบบนี้บ้าง ใครเป็นแบบนี้อยู่นะฮะ ใครเป็นแบบนี้อยู่กด หัวใจให้หน่อย <laughs> กดไลค์ให้หน่อย กดคอมเมนต์มาสิ <laughs> นะครับ ผมเชื่อนะครับว่าหลายคนเนี่ยเป็นแบบนี้กันอยู่นะครับ คือเหมือนเราจ่ายเงินให้ Facebook เนี่ยไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ได้อะไรกลับมาเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราต้องเปลี่ยนวิถีในการเซตโฆษณาใหม่ซื้อโฆษณาให้แม่นยำแล้วก็ตรงนะครับตามประสิทธิภาพที่เราควรจะได้นั่นเองครับ วิธีที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเฮ้ยคุณลิขิตเราไม่ยิงแบบนี้เราสามารถยิงแบบไหนได้อีกนะฮะเราสามารถครับที่จะเข้าไปยิงที่ตัวจัดการโฆษณาหรือ Ad Manager ครับหลังบ้านของ Facebook ได้ฮะทุกคนนะฮะวิธีการนะครับมือใหม่มากๆเลยนะฮะให้เรานะครับเข้าไปที่คำนี้ฮะคำว่าเมนูเห็นไหมมันจะมีคำว่าโปรไฟล์ตรงเนี้ยมันจะมีคำว่าเมนูขึ้นเห็นไหมฮะ อ่ะข้างๆ Messenger เนี่ยนะฮะเราก็กดที่คำว่าเมนูเลื่อนลงมาแถบด้านล่างครับอยู่ตรงนี้นะฮะจะเห็นคำว่าโฆษณาเห็นไหมฮะอ่ามันจะมีคำว่าโฆษณาผมซูมให้ดูมันจะมีคำว่าโฆษณานะครับหรือ ad นั่นเองนะฮะเรากดคลิกที่คำว่า ad ตรงเนี้ยนะฮะคำว่า ad หรือโฆษณาตรงนี้นะครับ Facebook เนี่ยจะนำส่งเรานะครับไปยังหน้าที่เรียกว่าตัว Ad Manager หรือว่าตัวจัดการโฆษณาของฝั่ง Facebook นี่แหละที่เราสามารถซื้อโฆษณา Facebook ได้อย่างแม่นยำเวลา เราไปจ้างเอเจนซี่ซื้อโฆษณาเนี่ยเขาก็จะยิงให้เราเนี่ยผ่านตัวนี้แหละผ่านตัวการโฆษณา Facebook เนี่ยแหละเขาก็จะทำอะไรต่างๆได้อย่างแม่นยำกว่าการที่เราซื้อโฆษณาแค่ผ่านมือถือผ่าน mobile ยิงโฆษณาผ่านแบบเฮ้ย boost post หน้าแฟนเพจอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วมันสามารถ manage ต่างๆได้ค่อนข้างเยอะสังเกตนะครับว่าเราสามารถที่จะเลือกแคมเปญโฆษณา Facebook เนี่ยได้หลายวัตถุประสงค์เลยเห็นไหมฮะตั้งแต่การรับรู้แบรนด์การเข้าถึงการรับชมนะฮะการมีส่วนร่วมนะครับเนี่ยแบบเนี้ย เรื่องการมีส่วนร่วมก็ได้เลื่อนลงมามันก็จะมีแบบเราสามารถกดเพิ่ม boost post นะครับเนี่ยเห็นไหมการกดถูกใจแฟนเพจเนี่ยอยากให้คนมาติดตามแฟนเพจเยอะๆก็กดที่ boost post ตรงนี้ได้แบบนี้เป็นต้นแทนที่ปกติเราจะมา boost post กันหน้าแฟนเพจใช่ไหมฮะแทนที่ปกติเราจะมา boost post หน้าแฟนเพจตรงเนี้ยใช่ปะกด boost post ตรงนี้ใช่ไหมเออเปลี่ยนวิถีในการเซตโฆษณาใหม่ครับเฮ้ยเราลองมากดซื้อโฆษณาด้วยวิธีเนี้ยมันจะได้ค่าโฆษณาที่ถูกกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันได้กลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนมากกว่าในอนาคตที่จะมาซื้อสินค้าและบริการในแฟนเพจของเรานั่นเองนะฮะหรือเนี่ยเห็นไหมเราจะมีวัตถุประสงค์การรับชมวิดีโออย่างชัดเจนเห็นไหมฮะข้อความเห็นไหม direct ข้อความมียิง conversion ด้วยนู่นนั่นนี่เห็นปะครับมันจะค่อนข้างมีความละเอียดมากกว่านะฮะอ่ะหรืออย่างสมมติผมต้องการแบบสมมติผมเพิ่งเปิดแบรนด์มาเพิ่งทำเปิดแฟนเพจมาอยากให้คนรู้จักแฟนเพจเราอยากให้คนรู้จักวิดีโอของเราแฟนเพจของเราเราสามารถกดที่การรับรู้แบรนด์ตรงนี้ได้นะฮะ เราเราเลื่อนลงมาดูนะครับด้านล่างจะมีการปรับนำส่งงบประมาณด้วยนะครับเราลองกดเปิดดูก็ได้นะฮะนี่เราก็สามารถที่จะเริ่มต้นในการซื้อโฆษณาได้อย่างเช่นผมอาจจะเริ่มต้นซักซักนะฮะวันละสองร้อยบาทผมก็สามารถทำได้นะนะฮะเนี่ยวันละสองร้อยบาทวันละสามร้อยบาทแบบนี้เป็นต้นแต่แนะนำเลยนะแนะนำขั้นต่ำสักวันละสองร้อยห้าสิบพยายามให้มันอยู่ในเกณฑ์อย่าอย่าให้อย่าใส่เงินเป็นเกณฑ์สองร้อยถ้วนสามร้อยถ้วนแบบนี้พยายามใส่สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ สามร้อยแปดสิบอะไรแบบนี้พยายามใส่ลักษณะแบบนี้อย่างเช่นสมมติผมยิงโฆษณาแคมเปญแรกสองร้อยแปดสิบบาท อย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะแล้วเราก็กดถัดไปครับเห็นไหมเห็นเมนูด้านล่างตรงนี้ไหมครับอ่าผมจะมีคำว่ากลุ่มถัดไปตรงนี้นะฮะ อ่ะคลิกให้ดูชึบกลุ่มถัดไปตรงนี้นะครับกด next ปั๊บเรียบร้อยนะครับพอเรากด next มาเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยฮะเราจะเห็นนะฮะ ด้านล่างลงมาเลื่อนลงมาปุ๊บปุ๊บนะครับมันจะมีครับเอ่ออันนี้กลุ่มเป้าหมายที่ผมเซตไว้แล้วอ่ะผมลองกดออกกดออกก่อนปุ๊บ ลองเลือกดูมันจะมีลักษณะของ location ของโฆษณา Facebook ให้เราเลือกเต็มเลยเห็นไหม เลือก audience ได้ครับตามที่เราอยากระบุโฆษณาได้เห็นไหมประเทศไทยประเทศลาวยิงไปกัมพูชายังได้เลยนะฮะอย่างตอนนี้เป็น new normal ใช่ไหมครับช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเนาะนะฮะเอาเป็นว่าเราสามารถยิงได้ในเมืองไทยพื้นที่ในเมืองไทยแต่ครับลองนึกภาพนี้คนมันอยู่ในประเทศไทยอ่ะคนมันอยู่ที่บ้านกันอ่ะเขาต้องการซื้อของคนมันอยู่บ้านก็จริงแต่มันต้องกินต้องใช้ยังต้องมีการเสพมีการซื้อของออนไลน์นู่นนั่นนี่อยู่ถูกไหมแต่ถ้าเราสามารถทะลุทะลวงไปถึงกลุ่มเป้าหมายเขาได้เลยฮะ มันจะ Amazing ขนาดไหนอ่ะผมยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างอย่างลูกศิษย์ผมช่วงหลังๆมาเนี้ยจะขันกลับมาใช้เทคนิคครับที่ผมเคยสอนไปเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยนะครับคือการใช้ location ครับอ่าเป็นการใช้ location หรือการใช้รหัสไปรษณีย์ครับ อันนี้เสนอไอเดียง่ายๆอย่างคนอยู่คนอยู่คอนโดแบบเนี้ยฮะเราถ้าเรามีรหัสคอนโด หรือเรามีแบบรหัสไปรษณีย์ในละแวกนั้นเนี่ยคนมันอยู่ในพื้นที่นั้นๆเนี่ยฮะเราสามารถที่จะเจาะหรือว่า direct โฆษณาเนี่ยฮะไปยังพื้นที่ต่างๆได้ อ่าสมมติผมเอาเขตนี้อ่าอันนี้เป็นเขตในโซนกรุงเทพ ชึบอย่างเงี้ยเป็นต้นเห็นปะมันก็จะสามารถ direct ได้อ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างหมู่บ้านจัดสรรอย่างสมมติเราแบบเฮ้ยแถวบ้านเราแถวหมู่บ้านเราอย่างสมมติบ้านเราอยู่แถวรามอินทราเฮ้ยรามอินทรามันมีหมู่บ้านจัดสรรเพียบเลยอ่ะเราสามารถที่จะปักหมุดได้ไหมเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมเราเห็นสนามบินเห็นไหมครับนี่มีสนามบินด้วยเราสามารถที่จะเอาหมุดตรงนี้เห็นไหมมันจะมีคำว่าปักหมุดเนี่ย คำว่าหมุดเห็นไหมจะมีคำว่าหมุดเราลองเอาหมุดตรงเนี้ยนะฮะเอาไปปักที่หมู่บ้านจัดสรรหรือโครงการต่างๆนะฮะคอนโดคอนโดเนี่ยเห็นไหมเราจะสามารถที่จะ direct โฆษณาไปได้เนี่ยผมอาจจะตีรัศมีไปแค่ๆสักสี่กิโลในละแวกนั้นอ่ะเขาอาจจะไปในละแวกไม่เกินนี้นะฮะในคอนโดละแวกนี้ในหมู่บ้านจัดสรรเขาอาจจะไปไม่เกินในละแวกเนี้ยเราสามารถที่จะติดตามหรือให้โฆษณาเนี่ยครับไปส่งตรงเนี่ยฮะหาลูกค้าที่มือถือ direct ไปที่มือถือลูกค้าได้ตรงๆเลยอย่างที่ผมพูดมาครับต้นคลิปครับผมบอกว่าไงครับว่าการซื้อโฆษณา Facebook ถ้าอยากได้ประสิทธิภาพในยุคนี้ต้องอะไรฮะต้องยิงโฆษณาแบบโฟกัสครับทุกคนต้องยิงโฟกัสแบบตรงๆแบบแม่นๆไปเลยว่าลูกค้าเราอยู่ที่ไหนอ่ะถ้าลูกค้าเราอยู่ตรงเนี้ยนะฮะเราสามารถที่จะเฮ้ย direct โฆษณาตรงๆไปหาลูกค้ากลุ่มนี้ได้เลยอยู่รามอินทราลูกค้าคนนี้เดินเซ็นทรัลช่วงนี้เดินได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ช่วงนี้ก็ล็อกดาวน์กันอยู่นะฮะเอาเป็นว่าอะไรฮะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราสามารถที่จะ direct โฆษณาเนี่ยฮะไปหาลูกค้าตามสถานที่ต่างๆที่ลูกค้าอยู่หมู่บ้านอยู่คอนโดอยู่คอนโดมิเนียมอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่ห้องเช่าใดๆที่มีโอกาสเป็นลูกค้าของเราเราต้องสเปคให้โดนให้ตรงกลุ่มให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้จำนะฮะนี่คือ key สำคัญ key ที่สองครับที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับนั่นคือการ ใส่กลุ่มเป้าหมายตรงนี้เนี่ยฮะตรงเนี้ยถ้าเราเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับตรงเนี้ยเลือกผิดชีวิตแม่งเปลี่ยนเลยนะครับคนละเรื่องกันเลยนะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าผมเลือกตำแหน่งตรงเนี้ยแปลว่าผมต้องการเลือกทุกคนนะฮะที่อาศัยอยู่ในตำแหน่งนี้แปลว่าคนที่อาศัยอยู่ใน area นี้แล้วก็รหัสไปรษณีย์นี้เนี่ยจะเห็นโฆษณาของผมอ่ะ โอเคไหมสองนะฮะถ้าผมเลือกครับคนที่เดินทางข้ามเขตมา อันนี้แปลว่าอะไรฮะแปลว่าคนกลุ่มนี้ไม่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นี้นะไม่ได้อยู่ในพื้นที่นี้แต่เหมือนกับเดินทางมาทำงานที่นี่ มันจะมีคนบางประเภทนะครับ อย่างเช่นบ้านอยู่บางกะปิ บ้านอยู่บางกะปิ เดินทางก็ไปทำงานอโศกแบบเนี้ยเป็นต้นนึกออกปะนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปนั่งเรือไปทำงานอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเข้าไปทำงานที่สุขุมวิทบ้าง ขับรถไปทำงานที่ทองหล่อบ้างอะไรแบบนี้เป็นต้น จะมีคนกลุ่มลักษณะแบบนี้แปลว่าอะไรครับ ถ้าเราต้องการกลุ่มพนักงานออฟฟิศถ้าเราต้องการกลุ่มเฉพาะเจาะจงเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกกลุ่มเป้าหมายนะกลุ่มลักษณะแบบนี้เลือกได้เช่นเดียวกัน หรือต้องการ direct ไปหาคนคนที่ เขากำลังเดินทางแบบนี้แต่เอาเป็นว่าสองกลุ่มนี้พยายามเลือกให้แตกแล้วกันเลือกให้เลือกให้ชัดเจนนะครับคุณสังเกตดีๆนะครับอ่ะผมให้ดูตัวเลขตรงนี้นะครับอันเนี้ยผมเลือก เอ่อผู้คนที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้เมื่อไม่นานใช่ไหมฮะคุณดูนะครับตัวเลขมันคือ สามแสนเจ็ดหมื่น เห็นไหมทีนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ Facebook เนี่ยจะมีตำแหน่งที่ค่อนข้างเรียลไทม์ผมเปิดไปที่คนที่อาศัยอยู่ในตำแหน่งนี้คุณเห็นปะ ตัวเลขมันต่างกันเห็นไหมเมื่อกี้นี่ สามแสนเจ็ดหมื่น อันนี้เท่าไหร่ครับตัวเลขเท่าไหร่ สามแสนสี่หมื่น คุณสังเกตนะครับว่าสองกลุ่มเนี้ยมันคนละกลุ่มกันคุณสังเกตนะครับเห็นป่ะมันคนละกลุ่มกันมันคนละคนกันเลยที่จะเห็นโฆษณาเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ณเวลาที่ผมนะฮะที่ผมไลฟ์นะฮะ ตัวนี้อยู่นะโอเคไหมที่ผมบันทึกตัวนี้อยู่แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนไปเซตเองบางคนไปตั้งค่าตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองหรือบางคนไปตอนเที่ยงตอนบ่ายโมง ตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับเพราะเวลา on มือถือบางคนก็ on มือถือในเวลาที่ผมบันทึกตัวนี้อยู่ไลฟ์ตัวนี้อยู่แต่ถ้าเกิดผมนะฮะ ไปเซตตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแบบเนี้ยอ่ะแปลว่าอะไรครับ <laughs> แปลว่าตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับแต่ก็จะต่างกันไม่เยอะมากนะเพราะนั้นแล้วเพราะนั้นแล้วมันค่อนข้างเรียลไทม์มากๆหรือถ้าเราเลือกตำแหน่งด้านบนสังเกตนะครับเห็นไหมตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนไป สังเกตไหมครับสี่แสนกว่าเห็นไหมมันก็ตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นแล้วเลือกผิดเนี่ยลูกค้าก็จะเป็นคนละกลุ่มกันเลยพฤติกรรมมันก็จะเปลี่ยนไปวิถีในการทำไปนะครับสังเกตไหมครับว่า เห็นไหมว่าการซื้อโฆษณาด้วยตัวจัดการโฆษณา Facebook นี่เพียงแค่เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมเอามาถ่ายทอดไว้ในคลิปนี้เนี่ยคุณสังเกตไหมครับว่ามันสามารถทำงานนะฮะผ่านตัวจัดการโฆษณา Facebook เนี่ยได้ละเอียดกว่าการซื้อโฆษณาผ่านมือถือจริงไหมใครคิดว่าจริงพิมพ์มาหน่อยครับว่าจริงเออใครคิดว่าจริงพิมพ์มาหน่อยครับว่าจริงแล้วกด กดไลค์ให้หน่อย เห็นไหมมันทำงานได้ละเอียดกว่าในมือถือเราจะเซตอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะในหลังบ้านของ Boost กด Boost Post หน้าแฟนเพจเนี่ยมันก็ทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะเข้ามาเลือกในตัวจัดการโฆษณา Facebook แบบนี้ได้อย่างละเอียดเนี่ยฮะสังเกตไหมครับว่าเราปักหมุดก็ได้เห็นปะหรือเลือกตำแหน่งพื้นที่ต่างๆเราก็สามารถทำได้เช่นสถานที่ต่างๆบริษัทต่างๆลูกค้าขึ้น เอ็ม อาร์ ที ไหมลูกค้านอนอยู่ที่ไหนทำงานอยู่ที่บริษัทอะไร นะฮะชอบดูอะไรนู่นนั่นนี่ต่างๆ อยู่ในโอเคเราสามารถที่จะเฮ้ยเอาโฆษณาของเราเนี่ยไป random นะครับไป run ให้กับลูกค้าในมือถือได้เลยนะฮะ run ในมือถือลูกค้าได้แบบตรงๆเลย มีความแม่นยำแล้วมีความที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆ แล้วใช้งบประมาณของเราเนี่ยฮะสองร้อย บาท สามร้อย บาท ห้าร้อย บาท หรือวันละพันของเราเนี่ยได้อย่างคุ้มค่านะได้อย่างคุ้มค่าแล้วมีประสิทธิภาพด้วยได้ลูกค้าอย่างตรงกลุ่มเป้าหมายด้วย พอได้ไอเดียไหมใครได้ไอเดียตรงนี้ ใครได้ไอเดียตรงนี้พิมพ์มาหน่อยครับว่าได้ไอเดียอ่าได้ไอเดียเพิ่มขึ้นนะพิมพ์มาหน่อยว่าได้ไอเดียเพิ่มขึ้น นะฮะเพราะนั้นแล้วลองเอาเทคนิคเหล่านี้เนี่ยลองไปใช้งานดู อีกแบบหนึ่งก็คือมันจะมีด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะมีอย่างเช่น อายุเห็นไหมสามารถเลือกอายุได้เลือกเพศได้ เลือกกลุ่มเป้าหมายใด ๆ ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายเนี่ยผมเคยสอนไว้แบบค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้าไปติดตามในช่อง YouTube ช่องนี้เนี่ยช่อง YouTube ช่องนี้ผมจะทำ list playlist ไว้นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายแบบแนวละเอียดเลยแนวเชิงลึกเลย ผมทำเป็น playlist ไว้เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นเป็น playlist ไหม playlist Advanced Course Facebook Marketing นี่ตัวนี้มีประมาณแบบโอ้โหให้วิดีโอดูมา สี่สิบห้าสิบ คลิปเลย ลองกดเข้าไปดูใน playlist ตัวนี้นะฮะ ลองกดเข้าไปดูเนี่ย แม่งมีวิดีโอแบบให้เรียนฟรีๆเนี่ยเยอะมากเลยเห็นไหมสามสิบนาที ห้าสิบนาที ชั่วโมงกว่ายังมีเลยนะฮะทำไว้ให้เรียนแบบเบื้องต้นแบบฟรีๆเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งคุณสามารถเอาไปต่อยอดธุรกิจได้เยอะมาก มีลูกศิษย์หลายคนที่เอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างเงินล้านซื้อรถได้เป็นคันๆเนี่ยจากการมานั่งเรียนในช่อง YouTube ของผมเนี่ยหลายท่านมากๆเลยนะก็ลองมาดูในตัวนี้ลองมาไล่ดูแล้วกันนะครับ ในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายเนาะนะครับ แต่ในเบื้องต้น ในเบื้องต้นอย่างนี้ครับ ในเบื้องต้นคือเราสามารถเลือกครับเลือก audience เนี่ยได้ทั้งหมด สาม กลุ่มเป็นหลักนะครับ นั่นคือข้อมูลประชากร ความสนใจหรือ interest ที่พวกเราชอบเซตกันเซตเฉพาะ interest ใช่ไหมหรือ สาม นะครับจะเลือก เป็นเหล่าพฤติกรรม แต่โดยส่วนใหญ่ผมแนะนำแบบนี้ แนะนำแบบนี้เวลาเราเซตกลุ่มเป้าหมายนะครับ อย่าเลือกแค่ความสนใจอันเดียว อย่างเช่น สมมติเราขายเสื้อผ้า อย่าเลือกเฉพาะเสื้อผ้าอย่างเดียว แต่เราให้ลองนึกไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับพฤติกรรมของลูกค้าของเราว่า ลูกค้าของเราเนี่ยมีพฤติกรรมในการซื้ออย่างไร มีพฤติกรรมในการใช้ iPhone ไหมมีพฤติกรรมในการใช้ Wi-Fi หรือเปล่า มีพฤติกรรมในการแบบมีลูกหรือยัง มีครอบครัวหรือยังแต่งงานหรือยัง ให้นึกไปถึงไลฟ์สไตล์ของลูกค้าครับ เราจะได้เจาะจงถึงกลุ่มเป้าหมายให้ได้ครับว่า โอเคแหละ ลูกค้าเขาอาจจะอยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ยอยู่คอนโดที่นี้อยู่หมู่บ้านจัดสรรตรงนี้ที่เราปักหมุดไว้โอเค location ตรง แต่ location ตรงไม่ได้แปลว่าเราจะขายได้ทีเดียวนะครับ ถ้า location ตรงแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องตรงนั่นคือเรื่องของกลุ่มเป้าหมายต้องตรงด้วย ความสนใจต้องตรงด้วย โอเคไหมหรือพฤติกรรมที่ลูกค้าจะซื้อเนี่ยต้องตรงด้วยอย่างเช่นเราขายสินค้าที่มีค่อนข้างราคาที่ค่อนข้างแพงนิดนึง หลักหมื่น หลักสามหมื่นห้าหมื่นขึ้นไป หรือเป็นหลักแสนขึ้นไปเนี่ย แปลว่าอะไร เราต้องการกลุ่มคนที่ค่อนข้างมีกำลังซื้อถูกไหมอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรืออาจจะเป็นแบบอ่า manager ขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมเราสามารถที่จะระบุตำแหน่งงานแบบคนที่เป็น manager ได้ เราสามารถระบุคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ เห็นไหมหรือเราต้องการกลุ่มคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มีตังค์นะฮะ ตังค์เยอะด้วยนะฮะ เดือนเดือนนึงเนี่ยเดือนละหลายแสนนะครับ ขายของได้เนี่ย เยอะแยะมากมาย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราสามารถเข้าถึงกลุ่มคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ได้พ่อค้าออนไลน์ได้เจ้าของธุรกิจใด ๆ ได้ โดยการเลือกพฤติกรรมเนี่ยฮะลงไปในตรงนี้ลองมาเล่นดูนะครับ ตรงนี้แบบละเอียดมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาแชร์แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เบื้องต้น overview ให้ดูก่อนว่าแคมเปญ audience ทั้งหมดเนี่ยมันสามารถทำงานได้ละเอียดกว่ามือถือหรือการ boost post หน้าแฟนเพจเนี่ยอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ ชอบไหมชอบไหมนะฮะหรือหรือ นะฮะแม้กระทั่งตำแหน่งการจัดวางครับก็ยังสามารถทำได้ละเอียดกว่ามือถือมากเลยนะเราจะสามารถเซตเฉพาะ Audience ใน Facebook อย่างเดียวก็ได้ หรือเซตเฉพาะในฝั่งของ Instagram อย่างเดียวก็ได้ สมมุติเราจะต้องการแบบ Audience ฝั่ง Facebook อย่างเดียว แล้วก็ปิดฝั่ง Instagram ไว้สังเกตไหมครับเนี่ยเห็นปะเราก็จะปิด Instagram ไว้ได้ แต่ถ้าเกิดเราต้องการแบบเฮ้ย direct โฆษณาเนี่ยฮะ ไปที่ฝั่งครับของ ไอ จี อย่างเดียวแล้วก็ปิด Facebook ไว้ก็ได้ เราก็ run เฉพาะไปที่ฟีด ไอ จี อย่างเดียวเห็นปะมันก็จะสามารถ run ไปได้ แบบนี้เป็นตัวมันจะเป็นการหนึ่งครับโฟกัสไปที่จุดใดจุดหนึ่ง แล้วทำให้เงินของเราเนี่ยฮะที่มีงบน้อยหอยน้อยเนี่ยฮะ ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นเรามีแบบงบประมาณแค่วันละ ห้าร้อย แบบเนี้ยวันละ สี่ร้อยเนี่ยถ้าเรายิงกระจายทุกแพลตฟอร์มของ Facebook เนี่ยซึ่ง Facebook เนี่ยมีมีแบบ placement ให้ run โฆษณาเนี่ยแม่งเยอะมากเป็น สิบ สิบ อันเลยอะ เงินมันก็จะไม่พอไงแต่ถ้าเกิดคนมีเงินอะเขาก็จะได้เปรียบตรงนี้ไงแปลว่าถ้าเกิดใครยิงโฆษณาแบบวันละหลายพันเนี่ยคนกลุ่มเนี้ยก็จะได้เปรียบเพราะมีเงินไงมีเงินในการเท แต่คนมีเงินก็จะเสียเงินไปกับการที่แบบบางตำแหน่งมันไม่ทำเงินอ่ะก็ run ไปมั่วซั่วไปหมดอะไรแบบเนี้ย Facebook ก็ run เงินไป แต่ถ้าเกิดคนฉลาดในการซื้อโฆษณา Facebook เนี่ยเขาก็จะอะไรฮะ ดีฟไปเฉพาะกลุ่มที่เฮ้ยมันทำเงินได้จริงๆ อ่านสถิติแล้วมันทำเงินได้จริงๆนะตรงตรงนั้นแบบเนี้ยเป็นต้นอย่างเช่น Facebook Story เฮ้ยมันทำเงินได้ เราสามารถที่จะโฟกัสไปเฉพาะกลุ่มกลุ่มเนี้ยได้ แต่ถ้าเกิดเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ทำเงินแล้วก็ปิดสิวะ get ปะ get ไอเดียในการเอาไปทำไหมครับ เวลาเรายิงโฆษณา Facebook เนี่ย เราควรจะต้องแบบ เออใช้ตรงเนี้ยให้เป็นประโยชน์ครับ คือบางทีเรา run ด้วยมือถือเนี่ยมัน run automatic เกินไป แต่ถ้าเรา run ด้วยแบบวิธีแบบเนี้ยมันจะโฟกัสไปที่กลุ่มที่เราต้องการอยากให้ Facebook เนี่ยไป run จริงๆ ลูกค้าซื้อจริงๆ เช่นไป run ที่ในแอป Messenger แบบนี้เป็นต้น หรือไป run ในเฉพาะฟีด Facebook แบบนี้เป็นต้น หรือไป run ในกลุ่ม Facebook ไป run ในเฉพาะแบบเอ่อ Marketplace ของ Facebook แบบเนี้ย คือลูกค้ามันเล่นอยู่จริงๆอ่ะบทความแบบนี้ลูกค้ามันเล่นอ่านอยู่จริงๆอ่ะเราก็สามารถไป run โฆษณาในกลุ่มนี้ได้ พอ get idea บ้างในการเอาไป run โฆษณา Facebook เพื่อให้มันได้ประสิทธิภาพ พอได้ไอเดียไหมพอได้ไอเดียเพิ่มเติมไหมกดหัวใจรัวๆหน่อย นะฮะอ่ะนี่คือวิถีในการทำนะครับ วิถีในการทำอ่ะกดต่อไปนะครับ กดถัดไปนะครับ ตัวเนี้ยมันก็จะเป็น นะฮะเป็นเพจละ เราก็สามารถเลือกเพจได้เลือกสร้างโฆษณาชิ้นใหม่ได้แบบนี้เห็นไหมก็จะมีแบบโฆษณาใด ๆ ขึ้นมา ให้เราสามารถ run โฆษณาไปที่ จุดใดจุดหนึ่งที่เราสามารถ run โฆษณาแบบเนี้ยได้ โอเคปะอ่าสามารถ run โฆษณาไปแบบนี้ได้หรือหรือนะครับเราจะนะฮะใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วครับ อย่างหน้าแฟนเพจก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน get นะนะครับแล้วก็กดเผยแพร่ โฆษณาที่จุดนี้นี่ที่คำว่าในเผยแพร่เห็นไหมเผยแพร่ที่ตรงนี้แล้วก็สามารถ run โฆษณาได้เลย สามารถเลือก create ก็ได้ จะใช้เป็นภาพสไลด์ก็ได้ภาพสไลด์ก็มีประโยชน์นะครับ ภาพเดี่ยววิดีโอก็เรียกว่าทรงประสิทธิภาพเหมือนเหมือนกันเลย แต่ว่าลักษณะในการใช้มันก็จะใช้ในมุมมองที่ต่างกัน เช่นภาพเดี่ยว ก็จะใช้ในมุมมองการ remarketing แบบเนี้ยวิดีโอก็อาจจะเน้นในการเก็บ audience เยอะๆ ปิดการขายก็จะอีกมุมหนึ่งภาพสไลด์ก็จะใช้ในแนวของการที่ให้ลูกค้ามาเลือกสินค้าในจำนวนหลากหลาย เช่นขายเสื้อผ้า หลายสี หลายไซส์ หลายยี่ห้ออะไรต่างๆลูกค้าก็สามารถเลือกใดๆนะฮะ ตรงเนี้ยก็สามารถมีประโยชน์มากๆต่อการ create content create โฆษณาของเรานั่นเองนะครับ พอได้ไอเดียไหมฮะ พอได้ไอเดียไหม โดยสรุปเลยนะฮะ โดยสรุปเลยนะครับ ใครที่ครับกำลังจะซื้อโฆษณาผ่าน Facebook เนี่ย โดยการใช้มือถือหรือการโปรโมทหน้าแฟนเพจเนี่ยครับ หยุดก่อน ถ้าคุณไม่อยากเสียเงิน Facebook ไปฟรีๆ โดยที่คุณไม่ได้อะไรกลับมาเลย บางคนหมดไปเป็นแสนแล้วเนี่ย บางคนหมดไปหลายหมื่นแล้วใช่ไหมใช่ไหม หมดไปหลายแสนแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมาใช้ตัวจัดการโฆษณาหลังบ้านดีที่สุดนะครับ work ที่สุดนั่นเองเนาะนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปความรู้ดีๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับในแฟนเพจผมด้วยนะฮะในแฟนเพจที่ชื่อว่าลิขิตประกายสกุลนะฮะในแฟนเพจลิขิตประกายสกุลนะครับ ฝากกด see first ฝากกดติดตามนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอแค่เพียงแค่คำว่าขอบคุณคนละหนึ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปไลฟ์ดีๆ แบบนี้ด้วยนะครับทุกคนเนาะนะฮะ แล้วก็ใครที่ชอบนะครับติดตามในช่อง YouTube นะครับ ก็สามารถดูวิดีโอต่างๆนะครับ คลิปความรู้แบบ ห้าร้อย กว่าวิดีโอในช่องลิขิตประกายสกุลได้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับไว้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับ ใครกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ คนละหนึ่งคอมเมนต์นะฮะ ขอให้คนนั้นเป็นมหาเศรษฐี เป็นเศรษฐีเงินล้านภายในปี สอง ปีนี้เลยนั่นเองนะครับ ใครที่นะฮะ ใครที่อยากปรึกษาผมนะฮะ เป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่นะครับ แอดลิขิตนะครับ ตามที่รายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นไลน์แอดของผมเองนะครับ เป็นตัวนี้ ไลน์ แอดลิขิตเนาะนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับทุกคนมาเป็นเพื่อนกันได้นั่นเองนะครับสู้ไปด้วยกันครับทุกคนในสภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขนะฮะจากการทำธุรกิจออนไลน์ครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผมลิขิตประกายสกุลครับสวัสดีครับ